ตอนที่เก้า ขอโทษครับ ผมหยิบผิด ว้า โย่โย่อย่าเข้ามานะ มือถือฉัน เฉยเจินจื้อ รีบจัดการพวกมันสิ ไม่มีปัญหา ฮ่าฮ่า การเล่นงานคนของบอสจิ้ว ฉันจะสั่งสอนให้เอง มาลองเวทอันใหม่ของฉัน ใส่ไฟวาส ผมไม่ใช่คนของบอส ไปเลย มาเลย ลองชิมรสชาติสายฟ้าดู อ่า น่ากลัวช่วยด้วย มาลองชิมสายฟ้าหน่อย จากการพูดวิญญาณของ จากการพูดวิญญาณพวกนี้ซะ ให้ฉันจัดการเถอะค่ะ พวกมันจะต้องกินอะไรผิดแน่ๆ ไม่อย่างนั้นมันคงไม่ผิดปกติแบบนี้หรอก น่าแปลกจริงๆ ฉันไม่เคยเห็นว่าภูตวิญญาณตัวไหนที่กล้าก่อเรื่องต่อหน้าบอสจิว ไม่ต้องกลัวนะ มีคนรังแกฉัน นายท่าน ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ฉันไปก่อนนะ อย่าลืมชดใช้มือถือฉันนะ ครับครับ นายมั่นใจจะชดใช้ได้ มือถือของบอสจิ๋วแพงมากเลยนะ มือถือที่นายโยนทิ้งไปนั่นได้ข่าวว่าซื้อมาจากต่างประเทศด้วยนะ มือถือเครื่องเดียวจะแพงแค่ไหนกัน ห้าหมื่น แพงขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันย้ายออกเลยดีกว่า ต่อไปผมจะไปนอนที่ออฟฟิศแล้วกัน อ่า นายแน่ใจว่าพวกมันมาเพราะเขา แน่นอน เสี่ยวเซียนถามแล้ว พวกภูตถูกคำสาปก็เลยควบคุมตัวเองไม่ได้ ดูเหมือนว่าตอน ดูเหมือนว่าต่อไปนายต้องระวัง ผอ.หลิน บอสจิว เพื่อชดใช้มือถือ เอ๋ ต่อไปผมจะนอนที่ออฟฟิศ จะอยู่ที่ออฟฟิศได้ยังไง บ้านของบอสจิวมีห้องเยอะไม่ใช่เหรอ นายสามารถทำงานบ้านเป็นการจ่ายดอกเบี้ย อะไรนะ อ่า หมู่บ้านเราไม่ใช่หมู่บ้านธรรมดา จะให้เขาอยู่คนเดียวก็อันตรายไปหน่อย อีกอย่าง เรื่องที่พูดกันเมื่อกี้ นายก็จะได้ใช้โอกาสนี้ในการสังเกตเขา งั้นก็เอาแบบนี้เลยแล้วกัน พวกนายก็ไปอยู่ด้วยกันนะ อยู่ด้วยกันกับเขา ตอนที่สิบ บอสจิว ต่อไปคงต้องรบกวนให้คุณช่วยสอนผมหน่อยนะครับ ผมรับรองว่าจะตั้งใจทำงานไม่ก่อเรื่องครับ เฮ้ย เจ้านี่เจ้าบ้าหลิงนั่นเสนอความคิดอะไรเนี่ย อ้า ทำไมกลับมาที่ตึกนี้ล่ะ หรือว่ากลับมาเอาของ ฉันพักอยู่ชั้นบนสุด อีเฟย อ้า พวกคุณ ผมจะย้ายไปอยู่ที่บ้านของบอสจิ๋วที่ชั้นบนแล้วครับ แต่ยังไงพวกเราก็ยังอยู่ตึกเดียวกันนะครับ ต่อไปก็คงต้องเจอกันอีก ฮ่าฮ่า นี่ อ้า ผมต้องขึ้นไปแล้วครับ บ๊ายบาย ในนี้เหรอครับ แค่ห้องเดียวเหรอครับ นี่หัวหน้า มันยากเกินไปแล้ว ห้องเล็กขนาดนี้จะอยู่สองคนได้ยังไง เข้ามาครับ <gasps> เจ๋งมากเลย เวทมนต์นี่ผล เวทมนต์นี้ผมให้ร้อยคะแนนเต็มเลย เวทมนต์ หรือว่านี่จะเป็นของจริง ฉันจะไปอาบน้ำก่อนนะ นายไปหาห้องคนงานนอนก็แล้วกัน ครับบอสจิว นี่เจ้าคนมาใหม่ หืม อ่า นายเป็นตัวอะไรเนี่ย นายไม่รู้จักฉันเลยเหรอ ฉันคือพีจิวเทพแห่งอาชา ทำไมเจ้านายถึงได้พาเจ้าคนอย่างนี้กลับมาได้นะ ทำไมพูดอย่าง ทำไมนายพูดแบบนี้ล่ะ ถึงเวลาต้องตั้งกฎให้นายแล้ว บ้าอะไรเนี่ย ท่าทางเป็นขันทีประกาศแบบนั้น ฉันตั้งเป้าหมายไว้สูง ถ้าทำไม่สะอาดหักเงิน ทำอาหารไม่อร่อยหักเงิน พูดเสียงดังหักเงิน เมื่อกี้นายทำผิดกฎแล้ว ดังนั้นตอนนี้นายเป็นหนี้เจ้านายอยู่ ห้าหมื่นหนึ่งพันหยวน ยังไม่ได้ทำงานก็โดนหักเงินแล้ว เอาผ้าเช็ดตัวไปให้เจ้านายด้วยนี่ เดี๋ยวนะ เอาผ้าเช็ดตัวไปให้เจ้านายเดี๋ยวนี้ ถ้าสายก็โดนหักเงิน ครับ ตอนที่สิบเอ็ด และห้องไหนคือห้องอาบน้ำล่ะ หรือว่าจะเป็นห้องนี้ นายทำอะไรน่ะ ขอโทษครับ ผมเอาผ้าขนหนูมาให้ครับ ไม่คิดจะแอบมองนะครับ เหม่อมองอะไรอยู่ มีแขกน่ารำคาญมาที่บ้านจะต้องรีบบอกบ๊อกจิ๋ว ครับครับ บ๊อกจิ๋วอ้า เอ๊ะ นายทำอะไร Sorry ฮะ อย่าขยับ ค้างท่านี้ไว้ก่อนนะ มาถ่ายอีกสองสามรูป ทำไมนายถึงได้ถ่ายรูปเจ้านายโดยไม่มีตกลงท่านผ่านท่านก่อน รีบออกไปนะ เอาเสื้อผ้ามาให้ฉัน แล้วเอาหมอนี่ไปทำความสะอาดซะ ครับเจ้านาย ไม่เจอกันนานเลยนะบ๊อกจิ๋ว ประธาน เอเบอรี เอเบอรีเบิร์ด ปายิน บอกแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าไม่ให้หมอนี่เข้ามา ขอโทษครับ เฮ้อ ที่ที่ฉันอยากเข้ามา นายจะวางกับดักไว้ ฉันก็เข้ามาได้ พูดมาสิว่ารูปเมื่อกี้นายต้องการเท่าไหร่ ฉันไม่ต้องการเงิน รับปากฉันหนึ่งเลื่อน แล้วฉันจะเอารูปให้นาย เอ๊ะ รูปเป็นอะไรเหรอครับ ก็แค่รูปที่ล้มในห้องน้ำเท่านั้นเอง แค่นายก็คงไม่เป็นไรหรอกแต่ในนั้นมีเจ้านายอยู่ด้วย ถ้ารูปหลุดออกไปว่าเจ้านายถูกนายทับในห้องน้ำจะต้องเป็นเรื่องแน่ๆ อ้าหรือว่าบ็อกจิ๋วเป็นคนดังเหรอ อีกอย่างนั่นก็เป็นปาปารัสซี่ไม่ใช่เหรอครับ ว่าไง อยากจะฟังเงื่อนไขของฉันไหม พูดมา ตอนที่สิบสอง นายจะต้องมาเป็นตัวเอกของวิดีโอพรีเซนต์ของ Greenbird Entertainment ได้ แต่ต้องไปถ่ายทำที่จิ้วโจว เอารูปมาให้ฉัน ให้นายทรง ให้นาย ทรงผมไม่เลวเลยนะ ต้องเก็บเอาไว้นะ อ่ะ ทำไมถ่ายออกมาได้มุมกล้องน่าอายขนาดนั้น อีกอย่างนะ ฉันไม่ใช่ปาปารัสซี่ ค่ะ คุณได้ยินด้วยเหรอ ถ้าใช้มาตรฐานของมนุษย์แบบพวกนาย ฉันก็คงเป็นพวกนกเลยมั้ง อ่า ที่แท้คุณคือ ฉันคือลูฟินิส ฉันคือบลูฟีนิกซ์ มิน่าล่ะถึงได้ซุบซิบขนาดนี้ หักเงินหนึ่งพัน อ้า อีกแล้วเหรอ ถ้าไม่ใช่นาย เจ้านายก็คงไม่ต้องโดนบีบบังคับตอนนี้นายเป็นหนี้อยู่ ห้า เอ่อ ตอนนี้นายเป็นหนี้อยู่ห้าแสนสองหมื่น ฉันย้ายออกไปตอนนี้ทันไหม ไปทำความสะอาดห้องตัวอย่าง ตัวอย่างชั้นบนสุดของตึกซูโจว ฉันจะให้ห้องนั้นในการถ่ายทำ ครับครับ รีบไป ไม่งั้นจะโดนหักเงิน สวัสดีครับบอสจิว หลินถังล่ะคะ ทำความสะอาดห้องตึกซูโจววันมะรืนฉันจะยึดห้องนายถ่ายวิดีโอหน่อยน่ะ อ่า คงไม่ใช่ซีดีโอพรีเซนต์ของบลูเบิร์ดใช่ไหมคะ เลขานั้นมาตั้ง เลขานั่นมาตั้งหลายรอบ คุณก็ไม่เคยเจอเขาเลยทำไมตอนนี้ แย่แล้ว เขาไปที่ห้องชั้นบนสุดของตึกซูโจว ห้องนั้นพี่ชายของฉันซื้อไปแล้วค่ะ เขาเพิ่งย้ายเข้ามาเมื่อวาน ถึงแล้วห้องนี้สินะ เอ่อ อืม ไม่ใช่มั้ง บอสจิ๋วรสนิยมหนักมากเลยนะเนี่ย พ่อหนุ่มหน้าอ่อน นี่เป็นสิทธิพิเศษของที่นี่เหรอเนี่ย คุณ คุณเป็นใคร พี่ชายของเลขาฮู จิ้งจอกดำหลิง ดำหลิงเกิง หลิง หลิงเกอร์ หลิงเกอร์ ที่ของฉันนะ นายเปลี่ยนนิสัยได้แล้วนะ